อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ เสียงรบกวนเยอะเลยแหละมาครับ นี่ เกมใหม่มาแล้วครับตอนนี้ เตรียมพร้อมครับ 1,000 วินาทีครับไปครับ เกมในตำนานครับ นี่ครับก็ สะกดใจ ไม่รับครับไม่รับ นี่เป็นไงเฟี้ยวเลย นี่ นี่ เอา นี่เฉียวแล้ว นี่ นี่ นี่นี่ นี่รถ นี่ รถเก่าเหรอ มึงรถเก่ากูรถใหม่เว้ยมึงรถเก่า นี่กูรถเก่ามึงรถใหม่ หรือเปล่า มึงรถเก่ามึงรถเก่า ว่ารถเก่าสิบินเจยเจิดหนี นี่ นี่เอา นี่ ว่ารถเก่าสิบินเจยเจิดหนี นี่ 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 เราเล่นไปพวกกูโดนพี่ฝนด่าแน่เลยกู ลงน้ำแม่ง กูโดนพี่ฝนแน่เลย นี่
เอาจริงๆเลยนะ
What the fuck?
เพราะมันเคยสั่งได้มันสั่งไม่ได้มันเคย control
มาครับสักครู่นึง มาต่อครับมาต่อ นี่กูลงน้ำแล้ว <laughs> นี่ลงน้ำ นี่ครับแท็กซี่ใต้ทะเลครับ ไอ้ นี่ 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 นี่มือรถเก่าไอ้ฟัง มึง ไม่รู้ นี่ กูรถใหม่มึงจำไว้ จำใจจำใส่สมองเลยนะมึงกูรถใหม่ โดด ไปที่โดดให้หน่อย ไอ้เหี้ยไม่ใช่ ต้องไปที่โดดให้ได้นี่ โดดอย่างนั้นเหรอ จัดไป เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงอย่างนี้ได้ไหม ไอ้เหี้ยกูโดนฝนแน่เลย โอ้ย เหี้ย เฮ้ย โดดแล้วนะ คาไคโคเซน คาไคโคเซน ไอ้เหี้ยคนละเรื่องแล้ว คาไคโคเซน ไม่ยอมลงน้ำได้ไงหรอก เฮ้ย โอ้โห ไอ้สัตว์ โอ้โห โอ้โหดูดิ เอ้า มึงอ่ะ มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยไอ้โง่เอ้ย นี่ นี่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  เอาเลย ไอ้ยา พ่อมึงตายเลย นี่ ฮ่า ทาไคโคเซน ทาไคโคเซน ทาไคโคเซนเว้ยแม่ง โคเซนทาไคโคเซน นี่ นี่ เอาไอ้เหี้ย นี่นี่นรกในน้ำนี่ ไอ้เหี้ยโดดลงน้ำเลยเลยแต่ นี่ นี่ลงน้ำแม่ง เอาเลยดิ นี่ผักตกน้ำเลยหนึ่งลาย นี่ รังเกียจเดียดฉันนะมึงอ่ะ ไม่เอาเสียบังคับไม่ได้ชิบหาย โอ้ชิต เฮ้ยไอ้เชี่ยกระโดดลงน้ำ What the fuck What the เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย แน่นะมึงอ่ะนี่ เอาเลยมั้ง นี่ <laughs> เร็วเกินพิกัดนี่ เร็วเกินพิกัดครับนี่ เป็นไงล่ะ กูเฟี้ยวไปแซ่บนี่ นี่กูเฟี้ยวเปล่า นี่ นี่ นี่เอาเลย เป็นอะไรมากไหม ฮะ นี่อัปคัตชาไข่โคเซน นี่ นี่ไม่ยอมปานี่แค่ง่ายๆเว้ยนี่ นี่ โดนอีกครั้งหนึ่ง เยื่อ โอ้โหอัปคัตไม่ได้สิไว้ เฮ้ย นี่กูนี่ นี่ เอาเลย ชิบหายแม่ง ใครไม่ยอมแข่งง่ายๆหรอก เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นมาไหมวะ
ทำไมถึงอยากมารายการ
ไม่ พามันตายดีแล้ว เฮ้ย มันดีแล้วไม่ต้องขึ้นมาอีกเลย แท็กซี่ใจร้ายครับ มันน่าจะโดนพี่ฝนด่าสักวันนะ ในของจริง เดี๋ยวพี่ฝนด่าแน่เลยแม่ง ไม่ เฮ้ย ไหนเอาขึ้นเขา นี่ นี่ เอาเลย โอ้โหนี่ เอาเลย กลางป่าเลยแม่ง นี่ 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 เอาบุคัดแม่ง เฮ้ย นี่กูไม่เคารพการกฎจราจร อีเอ้า ขึ้นมาไววะ ขึ้นมาไววะ ขึ้นมาหาหอกเหรอ นี่ เอาไหมแม่ง นี่กูแหลกเอง เฮ้ย ตบให้คว่ำเลย เหลืออีก42 วิแม่ง เฮ้ย มึงเป็นอะไรอ่ะ มึงเป็นอะไร โดนอีกครั้งหนึ่ง นี่โดดขึ้นตึกแม่ง นี่เป็นไงล่ะโอ้โหนี่เฟี้ยวเลยครับถูกใจ เฟี้ยวเลยถูกใจ 7 6ไม่คว่ำเลยแม่งแสบคว่ำเลย ไม่ต้องขึ้นสะพานได้หมดเวลาแล้วก็หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ